เขาพิมพ์อันนี้น่ารักมากอันนี้คือมัน scary มันเดี๋ยวเขาพิมพ์น่ารัก
จีบ
เขาพิมพ์น่ารักไหม
เพลงของลูกน้ำ RSIAM
พูด แล้ว
ห้ามเขียนของพี่ไม่ได้เดี๋ยวอุ๋มอิมด่าอุ๋มอิมไม่เล่นด้วยแล้วมันน่ามีด่าแม้หน้าตาจะเหมือนกอล์ฟเปียบ
คุณหน้าตาเหมือนอุตสา นิสัยดีใจ น่ารักมาก ไหวไหมอุลาสิอาเปีย อยากเป็นนักร้องมาแล้วไม่อยากอยาก
แอนรู้สึกสู้มันเยอะแล้วมันจันก็ยังคิดถึง
เออ สาวดวงจำปามนแคนแส
ซีวี โอ
มนแคนทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยอันนี้หน้าตาจะเหมือนเกาะฟรุตตี้บาโมส้มเปียบ
แอนแอนชอบพีเพดีว่าสีดำสีดำต้องมาเป็นปัญญาวัฒน์
มนแคนทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
ตกลงว่าจีบมาไอยะซีวีโอ
แม่มดกับปันปันกำลังทำอะไร ครับรวมสาวกันเด้อ
ซีวี โอแอนแอนชอบพีเพดีว่าสีดำสีดำเป็นเป็นปัญญาวัฒน์เฉยๆอย่าดันกรีนไว้อย่าดันสเก็ตบอร์ดเร็วๆเร็วๆนี่ไงนี่กระต่ายน่ายิ้มแย้มแจ่มใส
สาวดวงจำปา มนแคนทำแบบนี้ไม่เก่ง มนแคนไม่เก่ง มนแคนไม่เก่ง สาวดวงจำปา
กระต่าย ทำแบบนี้
มนแคนทำแบบนี้เหมือนแอปพีชมิน
น่าตาเหมือนตาตา ฉันเข้าใจว่าเขาไม่อยู่บนสายที่เราทำยับ
มนแคนแอปพีชมิน
อยู่เหมือนตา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 ระเบียอยู่นี่นะคะนี่ไม่ว่าอย่าไปเคโดนหัวเลยเออต้องโดนเดี๋ยวนี้มันนี่เออนี่นี่นี่เบสกินนี่แล้วจะลาเบลใจว่าผู้หญิงแต่แต่ว่าตอนนี้
มนแคนแอปพีชมิน มนแคน ที่ ก็ใช่เธอ ดวงจำปา อันนี้ของมันสแกรี่บานี่ไหวไหมว่าน่ารักมาก ปันปันโกกะและแล่ทำแบบนี้เหมือนเด็กเอเปียบ
จีบลูกน้ำ RSIAM ฝันเห็น
ลานมัสการพระมงคลมิ่งเมืองพระใหญ่
กระต่ายเหมือนธนาโตธนามาตาระเบียอยู่นี่ค่ะ
จังหวัดอำนาจเจริญ
เดี๋ยว นี่
สาวดวงจำปาบอกเปิดข้าที่มีผู้ศาสนาบอก
นี่นี่ ตกใจใช่ไหมคุณอากีตอนที่สองฉะนั้น มี
ตายลงขนมปังทิ้งได้
สาวแหวนและสเก็ตบอร์ดเมื่อมุงกัน เนี่ยน้องมุงก้ากีบอร์ดเมเล็ด
เห็นไหมถ้าที่มีผู้ศาสนาบอกเขาขอเสียงดังๆหน่อยไม่แบบนี้
เออทำไมไม่มีน้ำใจคนนี้
ไม่เก่งข้อที่เขาเก่งมาก
ทำไมไม่ยอมแบ่งปันเออแบ่งปันมดส้มเออทำแบบนี้ แม้น้ำตาจะเหมือนกับอีเวฟเปียบเออพี่บิ๊กเดี๋ยวสิพี่กี้เบสกินีและจะได้เล่าผู้ชายว่าผู้หญิงสาวนี้นะจ๋ามนแคนเสียงไม่ดี มนแคนทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย ทำแบบนี้เหมือนกับว่าที่วอซอบเบียบเหมือนพระพายามแล้วก็เอาปลาวานปลาฉลามนี่ซื้อได้
นิสัยใจว่าคุณไม่ทำอะไรค่ะ
ซื้อได้
ว่ายข้าพิมพ์มาแล้วจ้าข้าพิมพ์
กรีนเวฟกรีนชักปลาฉลามเหมือนมึงไง
แกรี่บานี่
สาวไว้ผม สาวว่าวิ่งรถไฟกระโดดกับกี้บุกก้าลีหัวเมริต บุกกุ้งปาร์ตี้บุกกุ้ง
รวมครับรวมเขาสาวไว้ผม
สาวไว้ผมลงเดี๋ยวตั้งรถแสนสวยมาจากซอฟต์แวร์
แอปพีชมิน
ถ้าคิดว่าชอบคิดว่าใช่เข้ามาใกล้นิดนึงถ้าคิดลึกซึ้งใจต้องถึงไม่ต้องมัวเขินอายออกไลน์ ให้ดูหน่อยพี่ชาย ถ้าแค่ดอมดอมทำมองมองน้องก็คงไม่ปลื้มถ้าได้แค่ครึ้มทำซึ้งซึ้งน้องจะรู้เมื่อไร อย่ารัง ก็แม่หน่อยพี่ชาย อย่ามัวแต่เขินอายโอกาสสุดท้ายรู้ไว้ไม่ได้มีให้บ่อย อย่ามัวแต่นั่งคอยจะดีไหมน้อยถ้าอยู่จอยแล้วแมนแมนนิดนึงอยากจะกินมะม่วงตอนซอยปล่อยอยู่นานระวังจะจอยสุดท้ายโดนมดแดงแย่งไป ตกลงว่าจีบมาอายยาอายยาตกลงว่ากล้ามาอายยาอายยาอยากเป็นแฟนน้องก็ต้องจีบแบบรีบได้อายอดหมดโปรโมชั่นแล้วพี่จะเสียใจ ก็แค่คำคำทำมึนๆเดินมาคุยสักหน่อยแค่พูดน้อยๆทำตาปรอยคอยอยู่นานแล้วไง รีบมา อย่ามัวแต่เขินอาย ไม่ใช่ว่าท้าแค่ให้ทายใจเธอรู้หรือเปล่าว่าฉันก็ปิ๊งเธอเบาๆแค่เข้าใจนิดนึง เขาเป็นผู้หญิงนะ ให้คุยก่อนได้ไง อย่ามัวแต่เขินอายโอกาสสุดท้ายรู้ว่าไม่ได้มีให้บ่อย อย่ามัวแต่นั่งคอยจะดีไหมน้อยถ้าอยู่จอยแล้วแมนแมนนิดนึงอยากจะกินมามัวต้องซอยเปล่าอยู่นานระวังจะจอยสุดถ้าโดนหมดแดงแย่งไป ตกลงว่าจีบมาอายยาอายยาตกลงว่ากล้ามาอายยาอายยาอยากเป็นแฟนน้องก็ต้องจีบแบบรีบได้อายอดหมดโปรโมชั่นแล้วพี่จะเสียใจ ตกลงว่ากล้ามาอายยาอายยาตกลงว่าจีบมาอายยาอายยาสะพานวางไว้ให้รีบเดินอย่าเคินเดียวคนอื่นถ้ามาเดินแล้วแต่น่าจะเสียใจ อย่ามัวแต่เขินอายโอกาสสุดท้ายรู้ว่าไม่ได้มีให้บ่อย อย่ามัวแต่นั่งคอยจะดีไหมน้อยถ้าอยู่จอยแล้วแมนแมนนิดนึงอยากจะกินมามัวต้องซอยปล่อยอยู่นานระวังจะจอยสุดท้ายโดนหมดแดงแย่งไป ตกลงว่าจีบมาอายยาอายยาตกลงว่ากล้ามาอายยาอายยาอยากเป็นแฟนน้องก็ต้องจีบแบบรีบได้อายอดหมดโปรโมชั่นแล้วพี่จะเสียใจ ตกลงว่ากล้ามาอายยาอายยาตกลงว่าจีบมาอายยาอายยาสะพานวางไว้ให้รีบเดินอย่าเคินเดียวคนอื่นข้ามาเดินแล้วตัดน่าจะเสียใจน้องไหนนี่ไม่อยากกินผักแพ้หวานไม่กินผัก